สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนมาปลูกต้นกล้วยนะคะ กล้วยในวันนี้ของเรานะคะก็จะเป็นกล้วย ญี่ปุ่นนะคะเพื่อนซึ่งเราเนี่ยนะคะเหมือนแบบว่าได้ทองยิ่งกว่าได้ทองอีกนะคะ เพื่อนดีใจสุดๆค่ะเพื่อนที่เจอนี่นะคะ ต้นกล้วย ของญี่ปุ่นนะคะ เพื่อนที่เขาเขียนตรงนี้นะคะจาปอง อาจจะเห็นกลับกันนะคะ แต่ว่าเขาเขียนว่ากล้วยของญี่ปุ่นนะคะเพื่อนแต่เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ กล้วยชนิดนี้นะคะเพื่อน ทนหนาวได้ติดลบ 10 องศานะคะ เพื่อนเดี๋ยวเราจะให้ดูนี่นะคะ นี่นะคะ เขาจะเขียนว่า ทนหนาวได้-10นะคะ เพื่อน 10 องศา ใครที่อยู่ต่างแดนนะคะ ที่มีพื้นที่ที่ อากาศติดลบ10สามารถปลูกได้นะคะ เพื่อนต้นกล้วยชนิดนี้ทนหนาวนะคะ เพื่อนเรานี่ดีใจสุดๆเลย เพราะว่ากำลังอยากได้ใบอะค่ะเพื่อนใบกล้วยนะคะ เฉพาะใบตองนะคะ เพื่อนราคาที่ฝรั่งเศสนะคะ แพ็คหนึ่งอะ 7-8 ยูโรนะคะ เพื่อนคิดเป็นเงินไทยคูณ3 33นะคะ เพื่อนเนี่ยค่ะอย่างแพงเราไม่ซื้อเลยนะคะ ไม่กล้าซื้อเลย ก็คือว่าต้องนี่นะคะ มีกล้วยนะคะ เพื่อนดีใจสุดๆนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าสุดๆเลย ชอบมาก เรารักปลูก เราชอบต้นไม้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมีใบกล้วย ฝันไว้ก่อนนะคะ เพื่อนว่าจะได้มีใบกล้วยไว้ทาน ไว้ทำขนม ไว้ทำเมนูต่างๆ ห่อหมก โอ้ย สารพัดนะคะ เพื่อนดีใจค่ะ วันนี้ก็ นี่นะคะ ชื่อสายพันธุ์ของเขาก็จะเป็น MUSA BASJOO นะคะเพื่อนนี่นะคะเราจะให้เพื่อนๆดูชื่อสายพันธุ์เขานะคะเพื่อน ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเอาชื่ออันใหม่ดีกว่า ตรงนี้น่าจะเห็นชัดกว่า นี่นะคะเพื่อน MUSA BASJOO ถ้าพูดผิดอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนจะเขียนอย่างนี้นะคะ MUSR นะคะ B R BASJOO นะคะเพื่อนเราก็แบบว่าสลับแล้วค่ะเพื่อนภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสปนกันนะคะเพื่อนสะกดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อน <laughs> ก็จะเขียนอย่างนี้นะคะ แต่ในกล้องมันน่าจะเขียนกลับกันนะคะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเขียนขึ้นหน้าจอไว้นะคะถ้าใครอยากจะไปหานะคะกล้วยสายพันธุ์นี้เราเจอที่ร้านขายต้นไม้ค่ะเพื่อนคือไปร้านขายต้นไม้เราเจอแบบว่า แล้วก็คือแบบไปเดินดูนะมองนะว่านี่มันต้นกล้วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยไปถามคนขายต้นไม้นะคะเพื่อนว่า พนักงานในร้านนะคะว่าเนี่ยต้นกล้วยอันเนี้ยมันทนหนาวไหมฉันอยากจะได้ไปปลูกฉันอยากได้ใบมันเนี่ยไว้ไปทำอาหารทานอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอาต้นกล้วยชนิดนี้สิแต่เรายังไม่เห็นหรอกค่ะว่ามันมีต้นกล้วยที่เขียนว่าจาปองตัวนี้ใช่ไหมคะเป็นกล้วยญี่ปุ่น ก็คือเราก็ไม่ได้ดูนะจนเราซื้อมากลับที่บ้านเอ้าเราก็มาดูป้ายว่าเขาเขียนว่าอะไรรายละเอียดอ้าวมันเป็นกล้วยจาปองที่เราหามาตั้งนานแล้วค่ะเพื่อนคือแบบหูดีใจเรียกสามีมาดูหูดีใจมากแล้วก็ นี่เลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะวันนี้นะดินนะเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูนะคะว่าดินใช้ดินชนิดไหนปุ๋ยยังไงอะไรยังไงเราจะให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปซื้อ แล้วก็นำมาปลูกกันได้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีปลูกกันเลยค่ะ ส่วนดินเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะเพื่อนค่ะ ปุ๋ยค่า pH อะไรพวกนี้นะคะเพื่อนจะประมาณนี้นะคะไม่ต้องเน้นนะคะเพื่อนว่าจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะเพื่อนแต่ขอให้แบบว่ามีค่า pH ตามนี้ก็พอนะคะเพื่อน รับรองได้ว่าต้นกล้วยของเพื่อนๆนะคะก็จะงามใบงามนะคะเพื่อน เสร็จแล้วก็รดน้ำให้เขานะคะเพื่อน รดชุ่มๆกล้วยนี่ชอบน้ำนะคะ แต่ช่วงหน้าหนาวไม่ต้องรดเขาเยอะก็ได้ค่ะเพื่อน เทคนิคการรดน้ำให้กล้วยนะคะเพื่อนกล้วยจะชอบให้รดน้ำลงที่ยอดเขามากๆเลยนะคะเพื่อน แล้วเขาจะงามไวนะคะใบจะใหญ่ เนี่ยค่ะ รดลงไปที่ยอดเขาด้วยนะคะเพื่อนเวลารดน้ำต้นกล้วยนะคะ ทั้งยอดทั้งโคนต้นนะคะรดให้เขาชุ่มๆนะคะเพื่อน ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ปลูกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนี่นะคะ กล้วยMUSA BASJOO นะคะ ทนหนาวได้ 10 องศา -10 องศานะคะ เพื่อนเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าต้นกล้วยของเรานั้นงามขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราก็ วันนี้ก็ทำวิธีการปลูกวิธีการใช้ดินเลือกใช้ดินที่จะเอามาปลูกต้นกล้วยยังไงให้บำรุงใบงามนะคะเพื่อนแต่วันนี้นะเราทำวิธีปลูกให้เพื่อนดูไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าต้นกล้วย จะงามมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนโอเคนะคะเพื่อนคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่ใครกำลังมองหากล้วย ไว้ปลูก ไว้ใช้ใบ ไว้ทำขนมทำอาหารทานนะคะ ในต่างแดนนะคะเพื่อนสามารถซื้อมาปลูกกันได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาทนหนาว-10 องศาเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีทั้งใบแล้วน่าจะมีหัวปลีด้วยนะคะ เท่าที่ เราหาข้อมูลมานะคะ น่าจะมีผลด้วยแหละ แต่เราก็ไม่หวังขนาดนั้นนะคะ เราหวังแค่ใช้ใบนะคะ ไปก่อนนะคะเพื่อนแล้วก็โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะ เพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของ Etahn Channel ด้วยนะคะ Etahn Channel แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ by แม่บ้านฝรั่งเศส อย่าลืมนะคะ โอเคนะคะเพื่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ